จริงๆแล้วนะคะ การลดไขมันในเลือดไม่ได้ทำได้โดยการรับประทานยาเพียงอย่างเดียวนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดไขมันได้ค่ะ วันนี้หมอจะแนะนำห้าอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการเลือกรับประทานอาหารจำพวกเนื้อสัตว์นะคะ ที่มีไขมันต่ำไม่ติดมัน และหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลไขมันทรานส์หรือว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยที่อยู่ในปริมาณที่สูงนะคะ เช่นกะทิอาหารแปรรูปหรือว่าอาหารจำพวกเบเกอรี่นะคะ เช่นเค้กคุกกี้อะไรต่างๆนะคะ สอง การเลือกวิธีประกอบอาหารนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการทอด การผัดนะคะ หรือว่าการที่ใช้น้ำมันเยอะๆ สาม เลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงนะคะ เช่นข้าวกล้องนะคะ หรือว่าอาหารที่ไม่ได้ขัดสี ธัญพืชบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นเส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ได้ขัดสีนะคะ สี่ หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและการสูบบุหรี่ค่ะ